สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เรามีที่ดินนะคะเนื้อที่ 3 ไร่ ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ มานำเสนอ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
แปลงนี้นะคะเนื้อที่ 3 ไร่ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้าง 40 เมตร ความยาวประมาณ 100 เมตรนะคะ สามารถสร้างบ้านทำหรือทำสวนได้เลย พื้นที่อยู่ที่อำเภอวังจันทร์นะคะ จังหวัดระยอง จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือห่างถนนเส้นหลักบ้านบึงแกลง แค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เหมาะแก่การเดินทางมากสำหรับท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือชลบุรีนะคะ ที่ต้องการมีที่ดินเพื่อสร้างบ้านทำสวนแปลงเล็กๆ แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจที่ดินนะคะ และต้องการยื่นกู้เพิ่มเติม ทางเรายินดีบริการยื่นกู้ตรวจสอบคุณสมบัติให้นะคะ ท่านใดสนใจขอเข้าชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 099-110-5495 นะคะ ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ